สวัสดีครับ คุณผู้ชมข่าวกีฬาค่ำ เอ็น บี ที ค่ำนี้อยู่กับผมตูนวรัตน์นะครับไปเริ่มที่ผลงานของทีมเบสบอลชายไทยในซีเกมนะครับยังรักษาฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับชนะน็อกสปปลาว สิบสองต่อหนึ่ง รัน ชนะมา สอง นัดรวดแล้วในซีเกมส์ครั้งนี้ครับ
Reaching for the light. Thailand twenty twenty-five. Let's go for gold tonight.
พาคุณผู้ชมไปดูการแข่งขันเบสบอลชายในซีเกมที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ หกสิบ พรรษาธัญบุรีรังสิตคลอง หก นะครับ มี เจ็ด ชาติร่วมชิงชัยแข่งแบบพบกันหมด นำทีมอันดับ หนึ่ง และ สอง เข้าไปชิงเหรียญทอง ส่วนที่ สาม และ สี่ ชิงเหรียญทองแดงครับผลงานทีมชาติไทยนัดแรกเนี่ยชนะเวียดนามมา สิบหกต่อศูนย์ รัน วันนี้ลงสนามนัดที่ สอง เจอสปปลาวที่แพ้สิงคโปร์มา หนึ่งต่อสิบสาม รันครับรูปแบบการแข่งขันดวลกันทั้งหมด เก้า อินนิ่ง ปรากฏว่าทีมไทยครับรักษาฟอร์มเก่งเล่นไป เจ็ด อินนิ่ง ก็ทำสกอร์ทิ้งห่างคู่แข่ง สิบสองต่อหนึ่ง รัน ทิ้งห่างเกิน สิบ รัน เพราะฉะนั้นถือว่าชนะน็อก สอง นัดติด ไม่ต้องแข่งในอีก สอง อินนิ่งที่เหลือนะครับ ก็เพิ่มสถิติชนะ สอง นัดรวดครับ ทางด้านนายกสมาคมกีฬาเบสบอลแห่งประเทศไทยพลตำรวจเอกดวงโชติสุวรรณจรัสก็ชื่นชมฟอร์มการเล่นของลูกทีมนะฮะ แล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้เราจะเจออินโดนีเซีย น่าจะเหนื่อยหน่อย แต่มั่นใจว่าจะชนะได้เป็นเกมที่ สาม ติดต่อกันครับ และโปรแกรมนัดต่อไปวันพรุ่งนี้ไทยจะเจออินโดนีเซีย สิบสี่ นาฬิกาที่สนามแห่งนี้ที่เดิมนะครับ ก็คือสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ หกสิบ พรรษาธัญบุรี รังสิตคลอง หก ครับ